สวัสดีค่ะ Pktt Family นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำสติกเกอร์ใสนะคะ แบบง่ายมากๆนะคะ คือจะไว้แปะในสมุดอย่างนี้นะคะ คือนี้ก็ตกแต่งไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าไว้คือเล่มเก่ามีที่เป็นสีชมพูแต่ว่าจดเต็มแล้วนะคะ ใช้จดพวกของเรียนแล้วก็พวกเรียนพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสติกเกอร์ใสเพื่อติดกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีน้อยมากๆเลยนะคะ แค่กระดาษนะคะ อันนี้คือต้องปริ้นลายออกมานะคะ อันนี้ปริ้นในเครื่องปริ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะต้องเป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลย ตอนนั้นเราเคยลองในที่มันเป็น inkjet นะคะ ที่เป็นหมึกเนี่ย มันไม่อยู่นะคะ เพราะว่าหมึกเป็นน้ำพอโดนน้ำแล้วมันแบบ ไม่ติดนะคะ ต้องเป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์ที่มันปริ้นเร็วๆนะคะ อันนี้เราก็จะไปหาลายมาจากใน Google นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวกู๊ดลักของเรานะคะ โอเค สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องมีแก้วนะคะกับเหยือกน้ำนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อน โอเค เราต้องมีแก้วนะคะกับเหยือกน้ำนะคะ นี่น้ำนะ เทน้ำลงไปในแก้ว อันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะ ลงไป ประมาณนี้ก็พอ ใช้น้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์ของเราเนี่ยใส่ลงไปในน้ำค่ะ จากนั้นให้หา อะไรมาคน เดี๋ยวเราขอใช้เป็นปากกาที่หมึกหมดแล้วละกัน คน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 ค่ะ คนไปเรื่อยๆเป็นเวลา2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจับเวลาเอาในกล้องนี่แหละ โอเคค่ะ ตอนนี้ ใช้ได้แล้วนะคะ ต้องหาผ้ามาเช็ดก่อน เราก็ จะต้องทำการงมสติกเกอร์ขึ้นมานะคะ เดี๋ยว โอเค ปากกาใน ที่วางก่อน โอเค เรามาแกะกัน จุ่มน้ำอีกหน่อย มัน work ค่ะ จะบอกเลย ถูๆออกนะคะ ถูๆ นี่ทุกคนมันติดอยู่นะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ถูๆ เดี๋ยวนี่ ต้องเป็นเครื่องปริ้น เลเซอร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น inkjet มันเป็นน้ำหมึกมันจะไม่อยู่เท่าไหร่ มันไม่อยู่เลย มันไม่ติดค่ะ ต้องเป็น
ถ้าสองคนนี้ต้อง
inkjet เท่านั้นนะคะ
แล้วคนนี้ก็ตาย แล้ว คนมันก็เจอไดโนเสาร์
โอเค นี่ ใช้ได้แล้วนะคะ นี่
ว้าว
เป็นสติกเกอร์ใสนะคะ แล้วก็ล้างน้ำอีกสัก
สวยด้วย
2-3 ทีให้กระดาษขาวๆมันลอกออกหมดนะคะ ก็จะได้สติกเกอร์ใสแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองแปะกัน
ใส่แจ๋วๆเลย
เดี๋ยวขอไปเคลียร์โต๊ะก่อน สำหรับใครที่ถามว่ากาวยังเหนียวอยู่ไหมนะคะ กาวเหนียวค่ะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู
ไม่หล่นเลยอ่ะ
ไม่หล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองแปะในสมุดด้วยกัน นี่เป็นสมุดของเรานะคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันมีสีก็
เราจะติดไปตรงนี้นะคะ มีสีไม่ได้
ระบาย
สีก็ไม่อยู่ ต้องเป็น นี่ค่ะทุกคน
โหใสมาก
สวยมากนะคะ เป็นสติกเกอร์ใสเพื่อนๆสามารถไปทำกันที่บ้านได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแค่มาสอนทำเฉยๆ คือเราไปเจอมาจากใน คลิป TikTok นะคะ แล้วเขาทำแล้วเราก็มาลองแล้วมันก็ได้นะคะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดูค่ะว่าทำยังไง โอเคนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆอยากให้เรามาสอนทำอะไร คอมเมนต์ลงไว้ใต้ล่าง <laughs> คอมเมนต์ลงไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำค่ะ ทำแพนเค้กหรือทำขนมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดู นี่สำหรับคลิปนี้ค่ะตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ช่วงนี้อาจจะอัพคลิปแค่แบบอาทิตย์ละคลิปนะคะ เพราะว่ามีเรียนนะคะ เพราะว่าเปิดเรียนแล้วนะ ก็จะอาจจะอัพน้อยหน่อยนะคะ